สวัสดีจ้าพี่ๆสวัสดีช่วงเที่ยงของ วันที่ วันที่หก ที่ห้า ที่ห้าจ้าพี่ๆหรือเปล่า <laughs> วันนี้หลังบ้านโดนบังคับบ่โดนพ่อใหญ่ บังคับมานะคะ ไม่ได้มาด้วยความเต็มใจนะคะ โดนบังคับมาก็ต้องมา เราสิทำการ สาปลา สีสาปลาสีสาปลาน้อง น้องกลลี <laughs> เสียปลามาใส่สระใหญ่นะคะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี เนี่ยเจ้า
ดีปีใหม่ครับ
เป็นจังได๋ปีใหม่ร่ำรวยอยู่วะ
โอ้ยปีใหม่ก็เป็นอย่างนั้นแหละปีใหม่ก็อยู่สบายสบายเลยครับไม่ได้ไปไหนไม่มีเงินสักบาท
ปีใหญ่ปีใหม่กับเฝ้าสวน ปีเก่ากับเฝ้าสวน เฝ้าสวนคือเก่า
อีกหน่อยอีกหน่อยก็ตายเฝ้าสวนเลยครับ
<laughs> จักหน่อยก็จะสิงสถิตอยู่แถวนี้
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ปีกายนี่มีคนมา มาลัก เอ่อมาลักจับหรือว่ามาลักลักอิหยังสักอย่างลักวางยา ลักช็อตไฟหรืออิหยังสักอย่างนะพี่ๆมันตายเบิดเลย ปีนี้โอ้ยมันลวงสิหัวค่อย ปีนี้พ่อใหญ่เราเอาเอางาใหม่โผล่ไว้นะคะแล้วเราสิทำการเกยกัน มาเบิ่งกันนะคะ ว่าปลาสิหลายบ่พ่อใหญ่เคยเอาอาหารมาให้อยู่ น่าสิมีปลาคอน้อยปลาเข็งน้อย
โอ้โห
ปลาหมอปลาช่อนแล้วก็ปลาดุกนะคะ โอ้มีตัวใหญ่ด้วยนะคะ โอ้มีปลาคอใหญ่ด้วย <laughs> บ่แม่นปลาคอใหญ่ที่นะจะเป็นปลาตะเพียนหรือเปล่าตัวนั้น รัวเลียรัวเลียเลยนะโอ้ยปลาดุกปลาดุกเยอะๆเลยพี่พี่ว้าเรามาจะจับปลาดุก
ตัวใหญ่ ต้องตักน้ำลงไปด้วยดิ เดี๋ยวเปล่า
แบบว่าหลังบ้านไม่ใส่รองเท้าบูทพ่อใหญ่ ไม่น่าเชื่อเลย ลงไปโคเลกับเจ้าไม่ได้ไม่ต้องโคเลแล้วนะเล็บจะเหม็น
ไทยเยอะมากเลย
อืม ปลาคุณไทยเหรอคะ
ปลาคุณไทย ก็เอาไว้นานไม่ได้ที่ปลาคุณไทยไม่ตายด้วยนะ
ปลาคุณไทยจะตายก่อนนะคะ
ปลาปลาคุณอุทัยตายก่อน ต้องได้มีการเคลื่อนย้ายนะครับปลาคุณอุทัยแบบนี้
เอาเอาปลาเกล็ดก่อนพ่อใหญ่ใช่ใช่ ตัวใหญ่ๆ อยู่ตรงนู้นน่ะ ส่วนส่วนปลาหมอกับปลาช่อนปลาดุกอ่ะมันมันอยู่ได้เป็นปีเลยไม่ตาย
อยู่ได้นานเลย
แต่ พวกปลาขาวๆเกล็ดขาวๆเนี่ยจะตายก่อน
ไปไทยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะ สวรรคตก่อน แล้วก็
นี่ไงไงหางพระบาบพระบาบอยู่
เริ่มครับ
ปรากฏว่า เปียกอ่ะไม่เปียก
ปรากฏก็มีตัวเดียวมันแต่ออกสมอง
พ่อใหญ่ให้ตัวเดียว เพื่อใส่ตัวเดียว อ่ะ เมาชีวิตซะแล้ว ทำไมไปเร็วเอารีบๆไปปล่อยเลย
โอ้ย ข่าวที่สำคัญนี่
มันไม่งอแงใช่ไหม
มันบักกาเลย ยองน้อยเอาไหมแม่หรือปล่อยเป็นพัน
อะไรคะ
ปลากระเยงตัวน้อย
เอาลงไปเลยจ้า
ไม่เอาปลาขาวเดี๋ยวไปปล่อยก่อน เอาไว้ไทยกีฬามันตายของมันเลย โอ้ยเป็นแผลไหมปล่อยไปเนาะ
จ้า
มันเป็นกาบอยู่ หลายแห่งครับเนี่ยดูดู
ปลาอะไรดิ้นตามตามอยู่
คอใหญ่
มันใหญ่แล้วเหรอนั้น
เท่าหำคนเลย
โอ้ย
ปลาอันนี้ออกก่อนไทยไทยออกก่อนมันจะตายก่อน ตายวัดมันไม่เหลือหรอก ไทยหน่อยก็ปลากระดูกหน่อย เนี่ย ไงช่อนยักษ์ไปไหนละ ช่อนยักษ์มาอยู่นี่เหรอนี่ไง ช่อนยักษ์ ตักน้ำไปด้วยดีกว่า
เขียงปลาเข็ง ว้ายมือเปื้อนโอ้มันดีดขี้ต้มเสียนะพี่ๆ ตะละเปะตะละเปะเลย เสือเปื้อนเบิดแล้ววานนี่ โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ตายแล้ว พี่น้อง โอ้ยเปื้อนค่ะเปื้อนแน่วาน โอ้ มันคือปลา ปลาดุกก็มี โอ้ยรางวัลยันมันปากมือ ว้าว โอ้โหปลาปลา ปลาเข็งยักษ์ปลาเข็งใหญ่ โอ้มันเล่นจนเป็นผองเลย จนแปลนเอิดเติดเลยพี่ๆมันเล่นมองเลย คือเขาทำเป็นแบบว่า เขาตีแปลงอะนะคะ โอ้ตัวใหญ่มาก โอ๊ย ปักมือละปลาเข็ง ปลาเข็งยักษ์ปักมือ นี่พ่อใหญ่มาตักหลุมนี่นี่ ปลาดุกเยอะเลยอ่ะพ่อใหญ่ ปักมือค่อยอ่ะ อันนี้ โอเคนะคะพี่พี่ หลังบ้านจอยพ่อใหญ่จับปลาก่อนจ้ะ
มันหน่อยก็เอานะ
เกือบสิแล้วแล้วนะคะแต่ยังบ่ทันแล้วต้องเก็บอีกเพราะว่า จะมีตัวมุดลงตมแบบเยอะ เนี่ยกำลังเก็บปลาดุกจ้ะ
ลูกหลายอย่าง
ถ้าตัวถ้าตัวสวยๆหน่อยก็คัดหน่อยนะ ตัวนี้คัดใส่อยู่นะคะ ใส่จิ้วๆก็จะฝ่าเอาลงน้ำ ใส่ใหญ่ๆก็ลองคัดขึ้นมาว่าตัวใดพอพิจารณาบ้าง ตัวใดบ่พิจารณาก็จะเทอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าหลังบ้านพอใจหลายอู้ยปลาปีนี้อ้วนแห้ง ปีกายตัวนิดเดียวเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาบ่ได้ให้อาหารมันหรือเปล่าพ่อใหญ่ละสองเข้ามา เข้ามานั้นเร็วไปเนาะ คือปลามันบ่ทันได้ใหญ่นะจ้ะพี่ๆเขาจะมาหลักก่อนมันก็เลยบ่ทันได้ แต่ว่าปีนี้พ่อใหญ่นะ เอาไว้จนแบบ จนน้ำเบิดเลย หลังบ้านเศร้าแล้วนะคะบ่ไปละเมื่อย
หลาย ปลานี่คือหลายแต่ว่า โอ้ยเป็นกระตันกระตันเลย หลายขีดแห่งเลย ปลามันเหมือนกัน น่าคิดเลยกว่าเก่า โอ้ยคือว่าถือ
ขอบคุณพี่ๆนะจ้าขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้าเจอกันคลิปต่อไปจ้าพี่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าลืมสรุปยอดปลาให้พี่ๆฟังเนาะ มันสิได้อยู่ดอกค่ะประมาณสามคู่ถังเฉพาะปลานะคะบ่แม่นน้ำ หลายเป็นหลายจ้า สมกับที่พ่อใหญ่เพิ่นประคบประงมมันอยู่ ทั้งบ้านก็สิลอยๆเอาไปปิ้งในจักตัวสองตัวอยู่นะ <laughs> บ่ต้องเว้าดังเดี๋ยวพ่อใหญ่สิได้ยิน <laughs> ปลาเข็งปิ้งปลาเข็งเนาะพี่ๆเนาะกับตำบักถั่วอู้ยเว้าและกะหิวข้าวจ้า มีความสุขทุกท่านจ้าพี่ๆ